อากาศแบบนี้ดีจริงๆเลยฮะพี่มาอยู่ตรงนี้ทำไมอ่ะ
พี่น้อง พี่บอกให้ไปล้างจานทำไมไม่ไปล้างเนี่ย
อ้าพี่ผลักหนูตกทำไม
สมน้ำหน้านี่ พี่บอกให้ไปล้างจานไม่ยอมไปล้างเลย <laughs> เฮ้ย น้องฉันตายแล้ว ตายแล้ว แม่ต้องด่าฉันแน่ๆเลยถ้าแม่กลับมาเห็นน้องอ่ะเฮ้ยทำยังไงดี เอาไปซ่อนที่ไหนดีนะ งั้นเอาไปทิ้งอยู่ที่ป่าดีกว่า เฮ้ย ที่ป่าอยู่ตรงไหนเลยเนี่ยฉันทำไมไม่เห็นเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ดีกว่า ฉันว่าฉันน่าจะเอาไปทิ้งอยู่ที่คนข้างบ้านดีกว่าไหมอะ น่าจะดีนะ เผื่อว่า คุณแม่จะได้รู้ว่าฉันไม่ได้ฆ่า คุณแม่จะได้รู้ว่าข้างบ้านเนี่ยฆ่า <laughs> สมน้ำหน้า ไปดีกว่า ไปจ้างคนมาล้างจานดีกว่า จะได้ไม่เหนื่อย ไปจ้างคน โอ้ยขี้เกียจจ้าง ล้างจานเองยังดีกว่าเลย ไปไปล้างดีกว่า บ้านฉันอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
พี่ขา
เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ ทำไมมันน้องไม่ดีแบบเนี้ย เสียงน้องหรือเปล่าอ่ะ ฉันรีบดีกว่า ฉันกลัวละ กีฟันกับเก็บของ เดี๋ยวแม่จะได้มาเห็นอีกเนี่ยโอ๊ยตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว ไม่เก็บเสื้อผ้า ไม่เก็บเสื้อผ้าดีกว่า
พี่ขา
เสียงอะไรเนี่ย ฮะ ไปอาบน้ำนอนดีกว่า ไม่ดีกว่า กินข้าวก่อน กินแล้วนะ ฉันไม่รอแล้วนะ โอ๊ย โอ๊ยตายแล้ว ไม่มีคนมากินข้าวเป็นเพื่อนเลยอ่ะ
ก๊อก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 
ใครอ่ะ ออกไปดูสักหน่อยดีกว่า ไม่มีนี่ ใครคะ มีใครไหมคะ เอ้า ไม่เห็นจะมีเลย
ก๊อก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 
ใครอะคะ ไปดูในห้อง ห้องก็ไม่มี ที่ห้องน้ำก็ไม่มี ห้องนอนฉันอยู่ไหนแล้วเนี่ย ไหนอะห้องนอนฉัน
เฮ้ยไม่เห็นมีใครเลยเนี่ย
ไม่มีนะ ฉันว่าก็ไม่มีนะ อยากกินข้าวไม่อิ่มเลย เราไปกินข้าวดีกว่า ไม่เห็นจะมีคนเลย โอ๊ย หรือว่า นี่จะเป็น อะไรดี ไม่มีหรอก บ้านฉันไม่เคยมีผีเลย พี่พลอยกับข้าวหาย
นั่งกินข้าวดีกว่า
เฮ้ย อร่อยจังเลย วันนี้ไม่ชวนเพื่อนมากินดีกว่า เดี๋ยวเปลืองตังค์ฟรีๆ
พี่กินด้วยสิคะ
เฮ้ย นี่มันเสียงอะไรอ่ะ แปลกๆ หรือว่า หรือว่าน้องข้างบ้านเนี่ย ฉันว่าก็ไม่ใช่นี่ น้องข้างบ้านไม่มีนะ ไม่มีคนอยู่ข้างบ้านเลย
เฮ้ยฉันว่าจะไปนอนดีกว่าขี้เกียจแล้วเฮ้ย ที่นอนทำไมมันเป็นไม้แบบนี้เนี่ยเฮ้ย เฮ้ยน้องฉันก็ตายแล้วด้วยสิทำยังไงดีทำยังไงดีไม่เป็นไรส่องกระจกตัวเองก็แล้วกันอืมสวยดีนะฉันเนี่ย ก๊อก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  เอ๊ะเสียงใครมาเคาะประตูเนี่ย
กำลังร้องเพลงสนุกสนุกอยู่เลย
เฮ้ยกำลังชมหน้าตาตัวเองอยู่เลย
ใช่ หน้าตา ใช่จริงๆหน้าตาเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
สวยสวย
ไม่มีใครเลยนี่ เอ๊ะแล้วใครมาร้องเพลงแถวนี้เนี่ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ฉันว่านะฉัน
ฉันฉันฉันจะออกไปนอกบ้านก่อนแป๊บหนึ่งฉันจะออกไปดูก่อนว่า ใครร้องเพลงกันเนี่ย อะไรเนี่ย
เออคุณคะเห็นใครบ้างไหมคะเออคุณจอดรถหน่อยค่ะเห็นใครเคาะประตู โอ๊ยเจ็บขานี่ฉันโชคร้ายใช่ไหมเนี่ย โอ๊ย
แล้วเวรกรรมก็ตามสนองเลย
โอ๊ยเจ็บเจ็บโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขยับไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ คุณผู้หญิงคะช่วยหน่อยค่ะ ฮะฉันก็ไม่เห็นขาเธอเป็นอะไรเลยนะเธอเอ๊ะ ขาไม่เป็นไรหรอ เออเอออ่ะฉันขยับไปไหนไม่ได้เลยคุณคะช่วยหน่อยค่ะคุณคะ ทำไมไม่มีใครช่วยเลยอ่ะ เอ๊ะ ทำ
ป้าบจอย
ขยับไปไหนไม่ได้เลยทำยังไงดีอ่ะ ขอคนมาช่วยขยับเขยื้อนก็ไม่ได้ด้วยขาหักสองข้างเลยต้องขยับเขยื้อนไปนิดเดียวเดี๋ยวเออรถจะมาชนฉันไหมเนี่ย เสียวมากเลยฉันเนี่ย เสียว
หรือว่ามันจะเป็น น้องน้องอย่าทำพี่นะพี่กลัวแล้วพี่ขอโทษที่พี่ทำไปมันคือความผิดพี่เอง
พี่คะหนูมาแล้วพี่จะไปไหนเหรอคะอ้าฉันไปแล้วฉันไม่ไปแล้ว พี่ อย่านะเออ และพี่ก็ตาย